สวัสดีครับผม นี่มาแนะนำตู้เครื่องมือ TONE รหัส บี เอ็กซ์ สองสามศูนย์ นะครับ มีสีแดงแล้วก็สีดำ ทั้งสองสีนี้สีเขาจะออกแนวแบบเนื้อสีงานด้านๆหน่อยนะครับ เปิดก็เปิดฝาขึ้นมาได้เลย มีแผ่น inner ให้ประมาณสี่แผ่นนะครับ นี่มีกุญแจล็อกด้วยนะ TONE เขาจะมีกุญแจไว้ล็อกตรงนี้นะครับ แล้วลิ้นชัก โอ้โห พวกนี้งานดีนะ เนียนมาก ตู้นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย นี่ครับ สีแดงก็เหมือนกัน สีแดงก็สีสันโดดเด่นสวย มีทั้งหมดสามชั้นนะ เนื้อสีจะเป็นเนื้อสีแบบสีด้านๆนะครับ สามารถไปวาง top บนตู้บนโต๊ะ หรือจะไปแบบใช้งานอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ จะใส่เครื่องมือก็ได้ หรือจะไปใส่ของใส่อย่างอื่นเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แต่งบ้านก็สวยนะ นี่ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะครับ TONE บี เอ็กซ์ สองสามศูนย์ มีสีแดงกับสีดำอย่างละใบนะ